และรัฐมนตรี อาสุริยะ ของพรรคเพื่อไทยบอกว่าอะไรเดี๋ยวจะขึ้นภาษีน้ำมันในกรุงเทพให้มันหนักๆอ่าคนในกรุงเทพจะได้ไม่ต้องขับรถมาแล้วก็มานั่งรถไฟฟ้าพอนั่งเยอะๆนะก็จะทำให้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทสามารถไม่ขาดทุนได้เออความคิดดีไหมครับ
นักการเมืองเนี่ยกลายเป็นข้อดีเลย
นะความคิดพวกเดียวกันหมด เหลือแต่พรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนละพวกกับเพื่อไทยแล้วก็ พรรคของฝ่ายคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรในอดีต คือบ้านเมืองเดี๋ยวนี้นะครับมันมันมันไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งครับ ผมนี่ยังปากแห้งเลยดูเนี่ยฮะต้องทาลิปตลอดอดอยากปากแห้งมาเป็นฝ่ายค้านงบประมาณก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีใช้เส้นสายก็ไม่มีจะวิ่งเต้นจะโยกย้ายอะไรก็ลำบากกับฝ่ายค้านชื่อก็บอกแล้วฝ่ายค้านฝ่ายอดอยากใครๆก็อยากจะร่วมรัฐบาล นะนะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ เมื่อเช้าดูข่าวรัฐบาลเพื่อไทยรัฐมนตรีคนหนึ่งออกมาพูดว่าไอ้นะเอ่อค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย คนไม่ค่อยขึ้นเลยแล้วรัฐบาลก็ไม่มีเงินไปอุดหนุนมีทางเดียวครับ และรัฐมนตรี อาสุริยะ ของพรรคเพื่อไทยบอกว่าอะไรเดี๋ยวจะขึ้นภาษีน้ำมันในกรุงเทพให้มันหนักๆอ่าคนในกรุงเทพจะได้ไม่ต้องขับรถมาแล้วก็มานั่งรถไฟฟ้าพอนั่งเยอะๆนะก็จะทำให้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทสามารถไม่ขาดทุนได้เออความคิดดีไหมครับ นะความคิดโคตรดีเลยก็กระทบสิทธิ์กูเนี่ยนะเพราะกูก็ใช้รถยนต์อยู่นะอยู่ดีมาขึ้นภาษีกูแล้วก็จะบังคับกูไปนั่งรถไฟฟ้า มันใช่เหตุผลถูกต้องหรือไม่อย่างไรนี่คุณสุริยะเขาว่านะพี่น้องจะว่าไงนะผมก็เป็นคนกรุงเทพ เกิดบ้านนอกแต่อยู่กรุงเทพมาสามสี่สิบปีแล้วอยู่มาประมาณสี่สิบปี เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นภาษีน้ำมันคนกรุงเทพนะไอ้คนที่มีรถจะได้ไม่ต้องกล้าขับรถออกมาจอดรถที่บ้านนะ นะครับแล้วก็ทุกคนก็มาขึ้นรถไฟฟ้าพอคนขึ้นรถไฟฟ้าเยอะ ราคายี่สิบบาทตลอดสายรัฐบาลก็สามารถไปคุยกับรถไฟฟ้าได้ก็ไม่ต้องเอาเงินภาษีหมื่นกว่าล้านมา support นี่ความคิดของสุริยะพรรคเพื่อไทยนะ คิดได้แค่นี้แหละครับสุริยะ นะสุริยะว่าไงฮะเนี่ยกระทบสิทธิ์ผมเลยนะ ผมไม่ยอมอ่ะ อยู่ดีๆมาขึ้นภาษีผมผมก็กระทบอ่ะ นะยังไงไงก็ไม่มีใครเลือกเพื่อไทยหรอกถ้าทำอย่างเงี้ย นะจะมาบังคับให้ไปขึ้นรถไฟฟ้า แล้วรถไฟฟ้ามันมีทั่วกรุงเทพยังยังเลยพอลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็เดินอีกสองสามกิโลคนแก่อย่างผมจะไหวไหม นะนะนี่คือวิธีการคิดของพรรคเพื่อไทยนะอย่าทำอะไรที่มันที่เขาเรียกว่ามักง่ายเกินไปหรือเปล่า มักง่ายเกินไปหรือเปล่า แบบคุณที่สุทธิชัยหยุ่นทำนองว่าเนี่ยทำอะไรเร็วๆ quick win quick win ก็แปลว่ามักง่าย ทำอะไรง่ายๆก็ได้อยู่ดีก็ขึ้นภาษีนะ นะค่าน้ำมันแพงๆเลย ลิตรละห้าสิบลิตรละร้อยบาทไปเลยนะคนกรุงเทพจะได้ไม่กล้าเอารถออกมาแล้วก็ไปนั่งรถไฟฟ้า บ้าหรือเปล่าความคิดแบบนี้ผมก็ยังคิดนะพี่น้องคิดยังไงเหมือนผมไหมล่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ นะตอนนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าวิจารณ์รัฐบาลแล้วเพราะอะไรนักของนักข่าวเนี่ยกลายเป็นพวกเดียวกับรัฐบาลหมด ไอ้ฝ่ายช่องที่เคยด่ารัฐบาลเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นพวกเดียวกันหมดแล้วทำไปทำมาตอนนี้มันนักข่าวเนี่ยสายการเมืองก็ นะทำมาหากินร่วมกันหมดไม่มีใครวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะรัฐบาลร้อยวันคุณเศรษฐานี่ก็ไม่มีผลงานอะไรที่เด่นชัดจับต้องได้ตอนนี้ก็ลาพักร้อนไปแล้ว ประเทศชาติกำลังวิกฤตแต่ก็ลาพักร้อนไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับลาพักร้อนกันไปหมดนะผลงานรัฐบาลที่จับต้องได้ก็ยังไม่มี นะครับยังไม่มีเลยเห็นแต่เดินทางไปจีนไปยุโรปไปอเมริกาไปเที่ยวละยี่สิบสามสิบล้านห้าสิบล้าน นะยังไม่เห็นมีใครมาลงทุนเลยสักบริษัทนึงเศรษฐกิจก็ย่ำแย่หุ้นก็ตกนะเศรษฐกิจทุกอย่างแย่หมดรัฐบาลเมื่อเช้าก็นายกก็จะบังคับ นะให้คณะกรรมการค่าจ้างขึ้นราคาค่าแรงมันจะไปขึ้นได้ยังไงครับ พอขึ้นไปเนี่ย เอส เอ็ม อี ก็ตายเจ้าสัวก็ไม่ตายหรอกครับสามร้อยเพิ่มเป็นสี่ร้อยหกร้อยเจ้าสัวไม่ตายตายที่ เอส เอ็ม อี กิจการเล็กๆน้อยๆชาวบ้านตายหาหมด มันจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างแรงงานเพราะอะไรเพราะมันนะทุกวันนี้สามร้อยก็ยังไม่มีเงินค่าจ้างคุณไปเพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย นะกิจการก็เจ๊งหมดไม่มีลูกจ้างต่อไปก็ต้องไปเอาพวกเขมรลาวพม่า มาทำงานคนไทยก็ไม่มีงานทำนะเพราะว่าเขาก็ต้องพอค่าแรงมันสูงขึ้น นะรัฐบาลไม่มีอำนาจไปบีบบังคับไตรภาคีพอคุณไปแทรกแซงไปบีบบังคับปุ๊บเนี่ยกิจการต่างๆมันก็เจ๊งหมด นะกิจการชาวบ้านเนี่ยเจ๊งหมดค่าแรงพอขึ้นสูงขึ้นมันก็ต้นทุนสินค้าก็สูงขึ้นเพราะนั้นเงินที่มันได้เพิ่มมา มันก็ต้องไปซื้อสินค้าที่ราคาแพงขึ้นมันไม่เกิดประโยชน์เพียงแต่ว่าคุณได้มีโอกาสหาเสียงก็ฝากท่านนายกเศรษฐาด้วยนะครับคิดดีๆอย่าไปแทรกแซง ปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดเข้าใจนะครับอย่าไปพูดเหมือนเอาใจคนจนแต่ความจริงเนี่ยจะทำให้คนจนไม่มีงานทำนะครับพอค่าแรงสูงก็ไม่มีใครจ้างบริษัทเล็กไอ้ร้านเล็กๆน้อยๆชาวบ้านเนี่ยเจ๊งหมด ร้านขายข้าวแกงร้านอะไรเล็กตายหมดเจ้าสัวไม่ตายแล้วครับขึ้นค่าแรงเขาอยู่ได้เขาก็ขึ้นค่าสินค้าตามไปแต่ชาวบ้านเล็กๆน้อยๆตายหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปแทรกแซงทั้งสภานายจ้างสภาลูกจ้างเขาบอกแล้วนะครับ นะรัฐบาลไม่ควรแทรกแทรกแซงควรเป็นไปตามกลไกตลาดไม่ใช่คุณเอาการเมืองมาแทรก นะจะขึ้นค่าแรงอย่างเดียวไม่ควรครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะนะฮะก็ฝากนะครับว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมีผลเยอะ นะลูกจ้างเขาดูแล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดเขาเองแต่ถ้าคุณไปไปขึ้นค่าแรง นะบริษัทต่างประเทศที่เขามาลงทุนในไทยเขาก็ไปไงหนีหมดอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ประโยชน์จากการพูดในวันนี้นะคดีลุงพลป้าแตนก็ต่างคนต่าง
เป็นคดีทางการแพทย์ ลูกความผมเนี่ยไป เขาเรียกอะไรไปทำไอ้พวกเลสิกพวก ไอ ซี แอล อะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากสายตามันเขมันเลมันสั้นมันยาวก็เลยไปทำ ไปทำพวกเลสิกไปทำพวก ไอ ซี แอล เนี่ยก็ปรากฏเป็นภาพเชิงซ้อนเพราะฉะนั้นก็ใครที่จะไปทำพวก ไอ ซี แอล หรือเลสิกเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงนะอย่าไปทำนะเชื่อผมเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า มีปัญหาเรื่องสายตาใช้ชีวิตไม่ได้ขับรถไม่ได้นะ มองคนก็มองคนเดียวมองเป็นสองคนนะ นะครับเนี่ยเรียกค่าเสียหายสามสิบกว่าล้านขึ้นที่ศาลแพ่งธนบุรีนะฮะวันนี้นะฮะ ก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเลยอ่ะ นะหมอก็เกียรตินิยมระดับหนึ่งเลยนะเออนะเสร็จแล้วก็เกิดความผิดพลาด เนื่องจากว่าเวลาจะรักษาคนไข้ก็ต้องประเมินดูว่ามันจะทำเลนอะไรพวกนี้ได้ไหม นะก็ไม่ใช่ว่าจะไปเห็นแก่เงินกันอย่างเดียวเพราะค่าใช้จ่ายก็สองสามแสนบาท อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับ ก็สุดท้ายกลายเป็นคนที่ นะมีภาพเชิงซ้อนเวลามองไว้นะเจอถนนเอ่อมองเป็นถนนเส้นเดียวมองเป็นสองเส้น คนเดียวมองเป็นสองคน <laughs> ก็ลำบากฮะก็ฟ้องร้องกันอยู่นะฮะก็เจรจาเรื่องค่าเสียหายก็ไม่ได้เพราะนั้นก็ ไปหาหมอไปอะไรต่างๆไอ้พวกศัลยกรรมอะไรพวกนี้ก็อย่าไปทำ ถ้าเลือกได้อย่าไปทำนะไอ้พวกทำศัลยกรรม นะทำนมทำ เอ่อฉีดโบท็อกฟิลเลอร์อะไรพวกนี้ถ้าเราไม่จำเป็นเราอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้เลยพ่อแม่ให้มาแค่ไหนก็เท่านั้น นะหน้าอกหน้าใจมันเล็กก็เท่านั้นนะครับ นะเราไม่ต้องไปทำให้มันใหญ่ขึ้นมาทำไปทำมาบางคนกลายเป็นนมเน่าบางคนตายตอนนี้ผมก็ทำคดีอยู่คดีที่สภ.ปากเกร็ดคดีก็ไม่คืบหน้าตำรวจที่โรงพักปากเกร็ดก็ทำช้าเหลือเกินอ่ะ กรณีที่ว่าไปทำ ทำนมทำอะไรต่างๆเนี่ย up size เนี่ยปรากฏพอนอนนอนนอนคืนพอทำเสร็จปุ๊บ นะครับให้คนไข้เดินทางกลับบ้านเช้าคนไข้ตายเลยทั้งเลือดไหลทั้งช็อกทั้งอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นจรรยาบรรณของหมอที่มันบางสิ่งบางอย่างก็บางคนบางท่านเนี่ยก็ไม่มีจรรยาบรรณอะไรเลยอ่ะห้องผ่าตัดก็ ไม่ได้รับอนุญาตนะเป็นหมอจริงแต่ห้องผ่าตัดก็ไม่ได้รับอนุญาตก็ทุกวันก็ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายก็คดีอยู่โรงพักปากเกร็ดก็ช้าเหลือเกินครับ นะไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะฮะคดีที่สสภ.ปากเกร็ดนี่ทำคดีช้าจะมาก นะ ลูกความก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆก็ก็ช้านะครับตำรวจก็อ้างว่ามีพนักงานสอบสวนน้อยนะนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะนั้นก็อย่าไปทำหน้าทำจมูกทำปากทำอะไรต่างๆนะบางคนก็ฉีดจน เวลายิ้มเนี่ยหน้าไม่ขยับเลย นะเวลายิ้มเวลาอะไรต่างๆเนี่ยหน้าตึงเฉย เหมือนผีดิบเลยซอมบี้อ่ะ นะฉีดหน้าฉีดปากฉีดจมูกทำอะไรต่ออะไรต่างๆเอ่อตัดกรามตัดอะไรต่างๆนะผมว่าพอใจในสิ่งที่เรามีชีวิตมันมีความสุขอย่างผมเนี่ยเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์ นะเออเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์ไม่รูปหล่ออะไรต่างๆเราก็พอละเราเราภูมิใจในตัวเราแค่เกิดมาพอใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าถ้าเราอยู่กับความจริงชีวิตมันก็ไม่ต้องทุกข์ครับ อะไรถ้ามันไม่ใช่ความจริงนะครับบ้านเราหลังเล็กข้างบ้านหลังใหญ่เราก็ไปซื้อไปก่อหนี้มาสุดท้ายเราผ่อนไม่ไหวผ่อนไม่ไหวเราก็โดนฟ้องโดนยึด นะต้องหลบหนีต้องโดนทวงหนี้อะไรต่างๆเนี่ยชีวิตคนเราทุกวันนี้มันเพราะอะไรเพราะเราไปไงมันไม่ยอมรับความจริง เราไม่สวยก็ไปทำโน่นทำนี่มันสวย นะเราก็ไปฝืนลิขิตฝืนอะไรต่างๆทำธรรมชาติครับ นะเออหลายๆคนเนี่ย ที่ไปทำหน้าทำอะไรมาเวลายิ้มมันหน้ามันตึงนิ่ง เหมือนผี ปากยิ้มนะแต่ไอ้หน้าเนี่ยมันไม่ไปด้วยอย่างของผมเนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นคนหน้าตาน่าเกลียดตามธรรมชาติเวลายิ้มเยิ้มก็ไป <laughs> แกก็แกก็ต้องย่นเนี่ยมันจะไปอะไรตึงยังไงแล้วเราหกสิบแล้ว เพราะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ว่าอยู่กับความจริงชีวิตไม่มีความทุกข์ จนก็อยู่แบบจนไม่ใช่ทำตัวรวย นะครับไปซื้อไปสร้างหนี้สร้างสินซื้อรถซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือผ่อนเมียผ่อนผัว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแต่หนี้สินหมดเป็นเขาเรียกอะไรราชาเงินผ่อน นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ผ่อนไม่ไหววันๆก็โทรมาพี่เดทำยังไงครับอาจารย์ทำยังไงครับนะแล้วผมจะไปช่วยอะไรได้ในเมื่อคุณก็ไปไปก่อร่างสร้างหนี้คุณขึ้นมาเองมันไม่ใช่แบบภัยธรรมชาติน้ำท่วมแผ่นดินไหวที่ไหนแล้วมันเกิดจากเวรกรรมที่คุณสร้าง นะ